เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการ อัพ CC เนาะว่าตั้งแต่ผมอัพ จาก 150 M slash อะมาเป็น R6 อะ ต้องปรับตัวอะไรบ้างเนาะ ต้องรับมือยังไงเนาะ อย่างแรกก็คือน้ำมันนะราคาน้ำไม่ใช่ราคาน้ำมันดิ การกินน้ำมันของรถนะมันต่างกันอยู่แล้ว จาก1สูบมาเป็น4สูบผมบอกเลยราคาแบบ ค่อนข้างต่างกันมากนะ7 วิทันไหมทัน ค่อนข้างมากนะจากเมื่อก่อนผมขับ M slash เนาะเดินทางกลับบ้านประมาณ จาก พิษณุโลกเนาะไปบ้านก็ประมาณ119โลนะ จากเขาเรียกอะไร จากปกติผมเติมแค่100 ประมาณ120ถึง150 บาทนะเพื่อเติมกลับบ้านนะ M slash นะ เดี๋ยวเติมน้ำมันกันเดี๋ยวค่อยว่าต่อ มาว่ากันต่อ ก็คือเมื่อก่อนผมเติมกลับบ้านประมาณ120ถึง150 บาทนะ ตั้งแต่อัพ CC มาเปลี่ยนหน้า6เนาะ ก็ต้องเติมประมาณ200ขึ้นนะถึงจะกลับบ้าน ถึงแบบน้ำมันถึงจะแบบ ไม่เหลืองนะ ไม่โชว์นะ คือต้องบอกว่า M slash อะมันเป็นแค่สูบมันสูบเดียว150 cc ใช่ไหมแต่มันประหยัดน้ำมันนะ ถ้าเทียบกับเวฟ100นี่คือแบบว่าคือกันนะผมว่าไม่ต่างกันมากนะเมื่อ ก่อนผมก็ขับเวฟ110แล้วก็ เปลี่ยนมาขับ M slash นะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น R6 บอกเลยราคาน้ำมันแม่งโคตรต่างกันนะ ต่างกันครึ่งๆอ่ะ แต่เวลาผมขี่ไปเขาค้ออะไรอย่างงี้เนาะเวลาออกทริปอะไรอย่างงี้เนาะ แบบไปเขาค้อผมค่าน้ำมันผมหมดไปประมาณ500ถึง600เลยนะ แต่เรื่องอย่างที่สองก็คือ เรื่องเขาเรียกอะไรนะ เรื่องน้ำหนักรถอะมันไม่ค่อยมีปัญหาเวลาขี่มันจะมีปัญหาเวลาเข็นมากกว่านะเรื่องน้ำหนักรถ ส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้มองว่ามันต้องปรับตัวอะไรเยอะขนาดนั้นนะเรื่องน้ำหนักนะ แต่อย่างที่สามก็คือทักษะฮะ แล้วก็ต้องเรียนทักษะเพิ่มเติมเพราะรถ แบบการใช้ engine brake อะไรอย่างงี้เนาะถามว่าผมได้เรียนหรือยังก็ยังอะอาศัยดู YouTube อยู่ตอนนี้ เนื่องจากรอทำใบขับขี่บิ๊กไบค์เขาถ้าเขาแบบออกกฎหมายมาผมก็ต้องไป อบรมไปเรียนอะไรอย่างงี้เนาะ อย่างที่สี่ก็คืออันนี้ฮะ ไอเวลายูเทิร์นเนี่ยมันจะมีปัญหาครับเพราะว่า เมื่อก่อนผมขับทรง naked ใช่ไหมเวลายูเทิร์นอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสบายนะแต่เปลี่ยนมาเป็น เขาเรียก super sport แล้วกันเนอะ เขาเรียก sport replica ใช่ไหม ก็เวลายูเทิร์นค่อนข้างมีปัญหา แต่นั้นนะ แบบค่อนข้างมีปัญหาเนื่องจาก มันเลี้ยวได้แคบเนาะ แล้วก็อย่างที่ห้าคือค่า service ฮะ ค่า service มันก็ต่างกันถามว่าต่างมากไหมก็ เกือบถึงครึ่งนะ พวกราคาไอ้น้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเปลี่ยนศูนย์ก็ มันต่างกันไม่เยอะนะ มันแพงค่าช่างนะ เอาละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย